สวัสดีครับ สวัสดีผมช่างโต้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ วันนี้มาอวดเฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับลำโพง Marshall มาอวดงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้มาโชว์งานโชว์ผลงานนะครับ วันนี้ลำโพง Marshall Ableton นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อาการก็คือตัวนี้ตูดชาร์จหักนะครับ ตูดชาร์จหักก็ ตัวนี้ไม่ยากหมูงานหมูนะครับ เพราะอาการคือเราเห็นอยู่แล้วว่ามันเสียตรงจุดนี้นะครับ ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ K2 นะครับ K2 ตัวนี้เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยทั้งคู่นะครับ ฝีมือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเหลือมีตัว stand มอเนี่ยถอด คือถ้ามีปัญหานะครับเรื่องลำโพง Marshall นะครับ ก็ส่งมาได้ครับ มีเพื่อนๆส่งมาเรื่อยๆนะ อย่างเจ้านี้ส่งมาจาก ส่งมาจาก ฉะเชิงเทรานะครับ มีเพื่อน FC ส่งมาให้ลองซ่อมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว K2 นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือตัวนี้เหลือ ตัวนี้ stand มอนะครับ stand มอเดี๋ยวคืนนี้ช่างโต้งจัดให้นะครับ ตัวนี้ก็อาการเปิดไม่ติด นี่ส่งมาทั้งตัวนะครับ เวลาแพ็คก็เพื่อนส่งมาอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีกล่องอย่างเงี้ยคือปลอดภัยหายห่วงนะครับ คือไม่มีปัญหานี่ครับ นี่เป็น stand มอ 2นะครับ มาพร้อมกล่อง อย่างเงี้ยดีผมสบายใจครับ เพราะว่า ไม่มีปัญหาแน่นอนส่งมาถึงนี่ก็มีรอยนะครับเนี่ยขนส่ง แต่ไม่รู้รอยนี่รอยเก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ รอยหนัง โอเค นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ stand มอ 2เดี๋ยวจัดให้นะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับลำโพง นะครับลำโพงบลูทูธนะครับ stand พวก Marshall นะครับ Marshall ก็พวก อะไรอะ JBL นะครับ หรือไม่ก็ Fender อะไรเงี้ยครับ ก็มีไม่มีที่ซ่อมจริงๆอะไรเงี้ยก็ส่งมาให้ช่างโต้งดูได้นะครับ สองตัวนี้เสร็จแล้วตัวนี้เรา แล้วก็อันนี้ปกติถ้าซ่อมเสร็จช่างโต้งจะเปิด test 1วันนะครับ คือเปิดฟังเพลงเลย1วัน ว่า เราจะได้รู้ว่ามัน จบไหมไม่จบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้า test สักวันหนึ่ง2วันถ้า ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ปิดเคสให้ลูกค้าได้นะครับ เพราะเราทำเสร็จเราจะไม่ส่งเลยนะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อ มันจะได้เคลียร์ปัญหาไปทีเดียวนะครับ ไม่ต้องส่งไปส่งกลับนะครับ ถ้าเกิดแบบเฮ้ยลองฟังแล้วมันมีปัญหาเช่นแบบ แบตหมดเร็วนะ หรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ แก้ไปก่อนที่จะส่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้อวดอย่างเดียวไม่ใช่อวดดีโชว์ผลงานนะครับโชว์ผลงานเพราะว่าคือเรารับซ่อมอยู่นะมีลูกค้าส่งให้ซ่อมนะอะไรเงี้ยเราก็โชว์ว่าเนี่ย มันซ่อมได้จริงๆนะครับ อันนี้คือที่บ้านนะครับที่บ้านส่วนที่ร้านก็ที่ร้านนะครับอันนี้ก่อนที่เนี่ยคือเวลาช่างโต้งเทก็จะมาเปิดฟังเพลงชิลๆที่บ้านนะครับแล้วก็ ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรก็เพราะว่าถ้าเปิดที่ร้านเดี๋ยวมันดังมันจะรบกวน ลูกค้ารบกวนข้างบ้านไอ้รบกวนร้านข้างๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าที่บ้านก็คือ ไม่ได้ใกล้ใครนะครับก็จะเปิดฟังได้ทั้งวันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรเลยมาโชว์ผลงานเฉยๆนะครับครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับยังไงเดี๋ยวช่างโต้งมีคลิปอะไรก็เด็ดๆก็เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆดูนะครับเกี่ยวกับลำโพง DIY เนี่ยเยอะเลยช่างโต้งบันทึกแล้วก็ทำโปรเจกต์ไว้เยอะเลยแต่ว่า ยังไม่ได้ตัดนะครับช่างโต้งจะทยอยตัดแล้วก็อัปโหลดลงให้นะครับ สวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ